สวัสดีครับ ผมเพชรฝ่ายขายนะฮะ พบกันอีกครั้งกับ YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์ YouTube ช่องที่นำเสนอในส่วนของจุดดีจุดเด่นจุดขายของ Mercedes-Benz ในแต่ละรุ่น และเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่กันที่ Benz Primus Auto House นะฮะ โชว์รูมที่มีครบทุกวงจร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางศูนย์บริการศูนย์ซ่อมสีนะฮะ มีรถให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยชมถึง 4 ชั้น บนพื้นที่กว่า 4 ไร่ และมีรถให้ชมครบทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว PC ตัว AMG ตัวรถหรูหรา Maybach นะฮะตลอดจนรถไฟฟ้า EQ รวมถึงรถ Certify หรือรถทดลองขับนั่นเอง พูดได้ง่ายว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยมาที่ทางศูนย์ primus นะฮะ มาที่เดียวม้วนเดียวจบ มีครบ ทุกอย่างตามที่ทางลูกค้าต้องการครับและที่อยู่ข้างๆผมคันนี้นะฮะก็คือ Mercedes-Benz AMG G63 Grand Edition ที่มีการออกแบบภายใต้แนวคิด The Modern Off-Road Vehicle Icon นะฮะเพื่อเป็นการส่งท้ายรถรุ่น G-Class ที่มี ระยะเวลา มาค่อนข้างยาวนานตั้งแต่ปี 1979 จนถึงปี 2024 รวมระยะเวลาถึง 45 ปี หรือว่าภายใต้ที่เขาเรียกว่า Stronger Than Time นั่นเองนะฮะและที่สำคัญครับรถคันนี้นะฮะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบบ one man one engine one man one engine ก็คือการผลิตนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยการประกอบโดยเครื่องยนต์เนี่ยโดยวิศวะท่านเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ โดยจะมีการประกอบเครื่องยนต์เนี่ยที่เมืองคันตบักประเทศเยอรมนี แล้วก็ถูกส่งเครื่องยนต์เนี่ยไปที่ประเทศออสเตรีย เพื่อประกอบเป็น G63 คันนี้ขึ้นมา พิเศษกว่านั้นนะฮะ ในส่วนของตัว G63 Grand Edition คันนี้นะฮะชุดแต่ง Grand Edition เนี่ยมูลค่าถึง5,100,000 บาท ย้ำนะฮะแค่เฉพาะชุดแต่งนะฮะไม่ใช่ตัวรถทั้งหมดนะฮะแค่เฉพาะชุดแต่งนี่ก็ปาเข้าไป5,100,000 บาทแล้วนะฮะแล้วก็ยิ่งเป็น one man one engine ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยอย่างที่ผมเรียนแจ้งเนี่ยคือไม่ซ้ำใครแน่นอน นะครับเชื่อว่าทางคุณลูกค้านี่อยากทราบแล้วนะฮะว่า คันนี้มีพิเศษตรงจุดไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปชม แต่ขอย้ำก่อนนะฮะ รถคันนี้นะฮะมีเพียง 1,000 คันทั่วทั้งโลก นะครับมีเพียง 1,000 คันทั่วทั้งโลก และมีเพียง 10 คันเท่านั้นในประเทศไทย มีเพียง 10 คันเท่านั้นในประเทศไทยนะฮะโอ้เรียกได้ว่าขับไปนี้ไม่ซ้ำใครแน่นอน ก่อนที่จะไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะฮะว่าพิเศษแค่ไหนและราคาทั้งคันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปชม teaser กันก่อน ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวมาชมความพิเศษนะฮะในส่วนของ AMG G63 Grand Edition คันนี้นะฮะว่าพิเศษตรงจุดไหนบ้างนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะฮะจะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Beam LED นะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบ AMG Radiator Trim ไล่ไปเลยนะครับ โลโก้ Mercedes-Benz ด้านหน้านะครับและด้านหลังเนี่ยตกแต่งด้วยสี ทอง นะครับ กันชนหน้านะครับและ underguard เนี่ยตกแต่งด้วยสีคาราลิโกแมกโน ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โลโก้ AMG รอบคัน ตกแต่งด้วยสี คาราฮาริโกแมกโน ล้อนะฮะล้อเนี่ยเป็นขนาด 22 นิ้วนะครับ ตกแต่งด้วยสี paint Intec Gold ล้อสวยมากครับผม ขอบฝาครอบยางอะไหล่นะ spare wheel ring ตกแต่งด้วยสีคาราลิโกแมกโน ให้ชมรอบๆเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันแบบ AMG Fuel Fill Cap ตกแต่งด้วยสี Silver Chrome พร้อมตาสัญลักษณ์ AMG Lettering นี่ฮะสัญลักษณ์ ความสวยงามของ Grand Edition นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของพื้นที่เก็บของท้ายรถกันนะฮะว่าจะเก็บสัมภาระได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้ฮะกดเปิดได้เลย โอ้โห พื้นที่เก็บของนะต้องบอกอย่างบานประตูนี้เปิดมาตั้งได้ตั้งฉากได้ ส่วนของ90องศานะฮะเก็บของได้สบายเลย นะครับตัวนี้เราเป็นม่านดึงมาปิดไว้ป้องกันคนภายนอกบางทีเราระวังของมีค่าไว้ปิดตรงนี้นะฮะแล้วก็ปิดในตัวของประตูท้ายมาเนี่ยคนภายนอกก็จะมองไม่เห็นว่าเราเก็บอะไรไว้นะครับกรณีที่เกิดว่าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของ เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะต้องการใช้พื้นที่เพิ่มจำนวนอย่างผมเรียนแจ้งไปเนี่ยเบาะหลังเนี่ยเราสามารถพับ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้นะครับพับไปข้างหน้าได้เลยนะครับ ดูขนาดด้านท้ายรถต้องบอกว่ารายละเอียดทุกอย่างนะครับค่อนข้างเนียบประณีตมากครับทุกอย่างนะครับเนียบมากตัวนี้บอกได้เลย เวลาปิดก็ดึงนี้ปิดได้เลยนะครับ โอ้โห เสียงแน่นมากอะ ในส่วนของเบาะนั่งคู่หน้านะฮะปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมหน่วยบันทึกความจำสำหรับตำแหน่งที่นั่งพวงมาลัยรวมถึงกระจกมองข้างนะครับ ปรับได้3ตำแหน่งในส่วนของคนขับและคนผู้โดยสารด้านข้างมาพร้อมระบบอุ่นเบาะสำหรับที่นั่งคู่หน้าและด้านหลัง นะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชัน AMG Performance Steering Wheel ตกแต่งด้วยหนัง Nappa ตัดสลับกับ Dinamica Microfiber พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยนิรภัยนะฮะพร้อม power ปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้าและปรับน้ำหนักตามความเร็วรถ ตรงจุดนี้ฮะที่ผมชอบมากครับ ดูคลาสสิกมากครับตัวนี้ นั่นก็คือ นาฬิกาอนาล็อกบริเวณคอนโซลกลางนะครับแบบ AMG Specific นะครับออกแบบโดย IWC ดูคลาสสิกมากฮะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ แบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว อันนี้ที่ผมไม่ได้สตาร์ทรถตอน present เพราะว่าถ้าสตาร์ทรถเสียงเครื่องจนจะกลบเสียงพูดผมเลย <laughs> เครื่องเขาแรงจริงครับตัวนี้นะครับมาพร้อมระบบแผนที่นำทาง นะครับ แล้วภายในห้องโดยสารก็เหมือนเดิมครับ Ambient Light ได้64สี กาบบันไดนะฮะเป็น AMG Door Sill Panel in Black with Aluminum AMG Lettering นะครับตัวนี้ พรมปูพื้นจริงๆมีพรมปูพื้นไม่ด้วยนะฮะแต่วันนี้เราไม่ได้โชว์ไว้นะครับจริงๆเป็นพรมปูพื้นแบบพิเศษพร้อมสัญลักษณ์ Grand Edition สีดำตัดเย็บด้วยด้ายสีทองนะครับ ที่ผม ชอบอีกจุดหนึ่งภายในห้องโดยสารคือตรงเบาะฮะต้องยอมรับว่าเบาะนิ่มนั่งสบายมากครับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังนะฮะเป็น Manufacture Nappa Leather in Black นะฮะ with Concerting โอ้อ่านยากเหมือนกันนะฮะ ตกแต่งด้วย ตาสัญลักษณ์ AMG Logo in Gold Look ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ Limited ในส่วนของมือจับบริเวณคอนโซลหน้านะฮะ ตัวนี้พร้อมตาสัญลักษณ์ Grand Edition ความพิเศษของรถคันนี้ครับผม ขึ้นก็ถือว่าไม่ยากนะฮะพูดถึงมีที่เหยียบขึ้นสะดวกอยู่ครับ ผมชอบเสียงประตูมากเลยเสียงประตู เป็นเอกลักษณ์มาก โอ้โห เสียงเป็นไงบ้างครับเสียงท่อ เอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะฮะตัวนี้ นั่งแล้วรู้สึกสบายนะฮะ ตอนนี้คือผมก็นั่งอยู่ใน Mercedes Benz AMG G63 Grand Edition นะครับอันนี้ลองมาลองนั่งด้านหน้าก่อนนะครับว่า feel ประมาณไหน นะฮะคือเอาตรงถือว่านั่งแล้ว เบาะนั่งนิ่มสบายมากครับตัวนี้นิ่มสบายมากครับยอมรับเลยครับตัวนี้ รถดูสปอร์ตนะฮะดูสปอร์ตดูลุยๆแต่ว่าภายในนี้นั่ง interior ภายในนั่งแล้วค่อนข้างนิ่มเลยครับตัวนี้แล้วด้วยความที่ว่ารถเนี่ยค่อนข้างยกสูงเวลาขับเนี่ยขับค่อนข้างง่ายนะฮะขับค่อนข้างง่ายเลยมองเห็นกะระยะเนี่ยค่อนข้างชัดเจนดี นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปลองนั่งพื้นที่ดูด้านหลังก่อนนะฮะว่าข้างหน้าเนี่ยนั่งสบายแล้วข้างหลังเนี่ยจะนั่งเป็นยังไงบ้างครับผมนะครับ เมื่อกี้เราลองนั่งกันด้านหน้าแล้วนะฮะลองมาลองนั่งด้านหลังกันดูนะฮะวิธีขึ้นก็เหยียบอย่างนี้ฮะจับตัวนี้ครับไม่ยากครับ ดึงขึ้นได้เลยนั่งปิดประตู ปุ๊บโอ้โหเสียงประตูแน่นเหมือนเดิม <laughs> ชอบเสียงประตูมากครับรุ่นนี้ฮะโอเคด้านหลังผมสูง170เซนนะครับถือว่าค่อนข้างโปร่งอยู่ พื้นที่บริเวณหัวเข่าค่อนข้างกว้างนะครับนั่งแล้วไม่ติด เบาะนั่งสบายไม่แพ้ด้านหน้าเลย มีแอร์ในส่วนของตัวด้านหลังด้วยยังไงความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ นี่ก็ดึงลงมา เป็นที่วางแก้วได้ เบาะหลังพับได้ด้วยนะฮะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านท้าย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปไล่ชมแต่ละจุดในส่วนของภายในนะฮะว่าในส่วนของ Grand Edition เนี่ยแตกต่างจากธรรมดาทั่วไป จุดไหนบ้างนะฮะที่ทำให้ชุดแต่ง เฉพาะชุดแต่งหรือว่าอุปกรณ์พิเศษพวกเนี้ยมูลค่าถึง 5,100,000 บาท ตามผมมาเลยครับ ดูภาพรวมกว้างๆนะครับอันนี้ผมไปดูในส่วนของตัวด้านหน้าผู้โดยสาร มาพูดถึงระบบความปลอดภัยบ้างนะฮะ ตัวนี้ถุงลมนิรภัยด้านหน้านะฮะ2ตำแหน่งในส่วนของผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัยด้านข้างเนี่ยป้องกันศีรษะ4ตำแหน่งนะฮะในส่วนของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ถุงลมนิรภัยนะฮะ ระบบช่วยเบรกแบบ ABA หรือ Active Brake Assist ระบบรักษาระยะห่างระหว่างรถด้านหน้าและควบคุมความเร็วระบบ Distronic พูดได้ง่ายว่าถึงจะเป็นในส่วนของ รถลุยนะฮะเรื่องความปลอดภัยยังไงมาเต็มแน่นอนครับผม นะครับ ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน Active Lane Keeping Assist นะฮะระบบช่วยในการนำรถเข้าจอดอัตโนมัติ Active Parking Assist แล้วก็รถคันนี้นะครับมาพร้อมกล้อง 360 องศา นะครับ มาพร้อมกล้อง 360 องศาระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา Blind Spot Assist ตัวนี้ต้องบอกว่าระบบนี้ค่อนข้างจำเป็นมากนะบ้านเราทุกวันนี้นะฮะรถค่อนข้างเยอะ นะครับ ระบบเตือนแรงดันลมยาง มาพร้อมในส่วนของ ครบถ้วนตัวนี้นะฮะ นำเสนอไปผมไปดูภาพชัดๆนะฮะเครื่องเสียงเบอร์มิสเตอร์ ส่วนของด้านบนนะครับตัวนี้ เป็นหลังคาตัวนี้นะฮะเปิดได้ด้วยนะฮะ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ มาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ One Man One Engine ที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้นะฮะ เริ่มต้นผลิตเครื่องยนต์โดยวิศวะท่านเดียวตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สวยมากฮะเครื่องยนต์วางแน่นมาก เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ V8 สูบพร้อมไบเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์ ปริมาตรกระบอกสูบนะฮะอยู่ที่ 3,982 ซีซี แรงม้าเครื่องยนต์เนี่ยสูงถึง 585 แรงม้า อัตราเร่ง0 ถึง 100นะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 4.5 วินาทีเท่านั้นโห ความเร็วสูงสุดเนี่ยได้ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุถังน้ำมันเนี่ยมากถึง 100 ลิตรเลยนะครับ มาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 9 จังหวะหรือ 9G Tronic นั่นเอง เป็นบ้างครับสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากฮะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะฮะ เนี่ยครับผมชอบสัญลักษณ์ตรงนี้ฮะ ดูสวยมากเลยครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับในส่วนของรายละเอียด Mercedes-Benz AMG G63 Grand Edition คันนี้ที่ผมได้นำเสนอไป เชื่อว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยคงกำลังรอฟังอยู่ว่ารถคันนี้นะฮะราคาทั้งสิ้นเนี่ยรวมชุดแต่งที่พอชุดแต่งเนี่ย5,100,000 บาทเนี่ยแต่ราคารวมทั้งคันเนี่ยอยู่ที่กี่บาทนะครับสำหรับในส่วนของตัว Mercedes-Benz AMG G63 Grand Edition คันนี้นะฮะราคารวมทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ 23,400,000 นะฮะ23,400,000 จะไม่ง่ายครับ2 3 4เป็นไงครับราคาว้าวไหมฮะ <laughs> ราคาคือต้องบอกก่อนว่าคันนี้อย่างที่เรียนแจ้งว่ามีเพียง10คันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับราคานี้น่าสะสมมากครับเพราะว่ารับรองว่าไม่มีเพิ่มแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับเป็นการสะสมในส่วนของตัว Mercedes-Benz ตัว G-Class ตัวนี้นะฮะซึ่งหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ไปนะฮะยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์นะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารก่อนใครนะฮะ อย่าลืมนะครับที่จะซื้อรถเบนซ์นะครับคิดถึงผมเพชรรถเบนซ์ประสบการณ์การขายรถเบนซ์กว่า10 ปีไม่ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยต้องผิดหวังอย่างแน่นอน วันนี้ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ